เรื่องต่อมาครับกรณีที่ มีการ ปล่อยข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์ก รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของ สมาชิกฝ่ายค้านประชาธิปัตย์กล่าวหาว่า นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเป็นการ ลักษณะเปลืองภาษีไม่เกิดประโยชน์ ซึ่ง2 ปีนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ได้เดินทางไป ก็เรียกว่าไปพูดคุยการค้าการลงทุนกับต่างประเทศเนี่ย รวมถึงการ ไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมในการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ย42 ประเทศ ซึ่งประโยชน์ในการเดินทางเนี่ย นายกเดินทางไปนะครับโดยเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยไปคณะเนี่ยก็มี ความจำกัดไม่มีการใช้เงินภาษีประชาชนลักษณะเป็นการล้างผลาญภาษีเหมือนที่ฝ่ายค้านรวมทั้งฝ่ายตรงข้ามออกมาโจมตีในขณะนี้นะครับ วันนี้รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยเราเน้น นโยบาย การที่ เพิ่มมิตรนะครับ แล้วก็ลดศัตรู เราเน้นนโยบายในการที่จะหามิตร รวมถึงเจริญการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว เราก็อยากให้วันนี้พอกล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าการเดินทางเนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่คุ้มเงินภาษีบ้าง ผมมองว่าวันนี้ ภาคท่องเที่ยวของเราเนี่ย วันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปี รัฐบาลบริหารมา2 ปีนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยววันนี้เจริญมากและสร้างรายได้กับประเทศชาติโดยเฉพาะการเดินทางของท่านนายกเนี่ยจะมีการเจรจาทั้งการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว เรื่องที่สำคัญเพื่อไปตรวจสอบว่าสิ่งที่นายก เดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะการจะเดินทางในวันที่ 2-3 กันยายนนี้จะไปที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์อีกนะครับต้องมีทั้งเรื่องการค้าการลงทุนรวมทั้งการพูดคุยเรื่องการเพราะจีนเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ในการซื้อยาง
ไอ้เนี่ยแม่งเสีย
นะครับเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องภาคเกษตรเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่มากล่าวหา ว่านายก ไปต่างประเทศลักษณะเหมือนไปเที่ยวเนี่ยขอปฏิเสธไม่เป็นความจริงหรือการใช้เงินภาษีไม่คุ้มรวมถึงการหนีสภาก็ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าวันนี้ ในการพิจารณาเนี่ยสมาชิก รัฐสภาหรือสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติก็พิจารณากฎหมายนายกเองก็มีสถานะที่ลักษณะเป็นผู้นำประเทศในการผู้นำในฝ่ายบริหารก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะมีกำหนดนัดหมายโดยเฉพาะการเจรจาเรื่องการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำต่างกับรัฐบาลที่แล้วครับเพราะรัฐบาลที่แล้วเนี่ย เป็นรัฐบาลที่เราเห็นว่า เป็นรัฐการดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ย ที่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะครับ ว่า เป็นการดำเนินนโยบายที่ เพิ่มศัตรูนะครับแล้วก็ขาดมิตรแต่รัฐบาลชุดนางสาวยิ่งลักษณ์กลับตรงกันข้ามนะครับเพราะนั้นการเดินทางก็เป็นเรื่องปกติและก็ได้ประโยชน์มากกว่าที่ฝ่ายค้านมากล่าวหาในเรื่องนี้ครับ ผมมีประเด็น แค่นี้ครับ